พบกับครีมมี่ channel นะคะวันนี้ก็จะมาวาดรูปไม่ใช่ เล่นเกมนะคะ TE เฮ้ย
ยุงกัดเหรอ
ไม่แมงวัน ตัดไม้ดีกว่า
แมงวันเยอะนะคะ
ไม่มั้ง นึกว่าทำตรงนี้นึกว่าทำ ฮัลโหล เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว ตัดไม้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  ตัดผิด เฮ้ย ไอ้ ชึบ ตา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  ตึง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 ตาตาตา ตึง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 ตาตาตาตึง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 ตาตาตาตึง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 
ขอเผือกหน่อย
อะไรทำอะไร โอ้ยเนาะคุณขา แต่โอ้ยโอ้ย
โอ้ตัดต้นไม้เหรอคะ
ไปยังไม่ยุ่งกับฉัน โอ้ย เอาไปปลูกก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวขอขับของ เอ้ยเอาแต่ ไปกันหมดแล้วเหรอ อย่าเยอะเยอะ ไม่รู้จะเอาหญ้าไปทำอะไร
เสือกเยอะ
อะไร ชึบชึบชึบโอเค ชึบ ตึงตึงตึงโอ้ย ยุงกัด แล้วเจ้าขวาน pickaxe โอเค ตัดไม้เพิ่มก่อนนะคะ เอา รู้สึกว่าตอนนี้มันจะสุกมาก โอเคเสร็จแล้ว มีการอีกเพียบเลย ชุบ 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 ทำอะไรนะทำอะไรนะ ทักไลน์แน่เลยสัส
โมแมนเด้อ ก็พุท
พูดกับใคร โอเคชุบ ชุบ เดินเดินโอ้ยคันคัน อยากจะ มีแต่ความรัก ฉันเองไม่มีอะไรเลยโอ้พระเจ้าเหนื่อยมากเลยค่ะกับการตัดไม้ไปต้นไม้แค่นี้ก็ โอ้ย อะไรเนี่ยยุงกัด โอ้ยยุงกัดเดมอน โอ้ยแหลกอีกแล้ว แหลกจ้าแหลกเอา ตัดแป๊บเดียวไม้นี่มั่ง โคตรแข็งแรงอะบอกเลย แข็งแรงจนแบบขวานใกล้จะพังแล้วเนี่ย ฉันเองไม่มีเลยพูดหน่อย อุตส่าห์ให้ออกรายการด้วยเดี๋ยว
ขยะ
ไปขุดหินดีกว่าค่ะโอ้ย โอเคเราก็จะขุดหินตรงนี้ค่ะ เรามักง่ายค่ะ อยากจะ มีแต่ความรัก เองไม่มีเลย คนอื่นเขา โอเค ฉันก็ ไม่ลองพอให้เธอเลี้ยงเพราะฉันไม่มีอะไร ตรงนั้นไงมีเต็มเลยเอ๊ะเราก็ไม่ไปเอาเนาะ โง่จริงๆไม่เหมือนว่าเราฉลาดหรอโอ้ไม่ต้องปลอบใจเราก็ได้
พูดตอนไหน
อ๋อพูดตอนเมื่อกี้โอ้จริงด้วย โอ้ยเจ็บ
ยกกันมาแปลกตาย
ฝ่ามือช้าง ไอ้สัส เจ็บเนาะโอ้ยอย่ามาบังสิ เฮ้ย เราต้องตัด8 อัน อีก3 อัน ไม่เหมือนไม่เหมือน ตลาดเขาจะแตกนะ ตลาดเขาจะแตกนะคะคุณแม่มอน อย่ารักกันทีละนิดทีละนิด อยากสองสามคำ I love you
บ่คือบ่คือหยัง
เธอ รักวันละนิดวันละนิด อ๋อ
รักกันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
กันวัน เอียง
แค
โอ๊ย
่
อะไรขอโทษครับ
จริงลาเธอ
อะไรวะ อยากรักกันวันละนิดวันละนิด โอเคอ่ะ โอ้
แค่ อยากเปลี่ยนชื่อ ก็เปลี่ยนยังไง
ชื่ออะไรเหรอ
นี่ไง เปลี่ยนชื่อ channel
ชื่อว่าตัวทีเฉยๆแน่ใจนะ
ใบหมอน channel
ฮะ ฮะ แน่ใจเหรอ
เอิม
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น
ไม่ต้องก็ได้นะคะ
กำลัง ใจให้ สำหรับคลิปด้วยนะคะ ส่วนช่องนี้นะคะ
และใบหมอน channel นะคะ
ไม่ค่ะ ไม่ต้องไปกดซับให้มันหรอกค่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดอาการล้มเหลวนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ต้อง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 
บ๊ายบาย